สวัสดีครับ มื้อนี้แอดสิพามาเที่ยวตลาดสด แถวอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครครับ อันนี้เป็นตลาดสดพื้นบ้านครับ มีอาหารพื้นบ้านเนาะครับ อาหารพื้นเมือง อันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยนวลครับผม ผู้ใดสนใจอาหารพื้นบ้านนะครับ วัฒนธรรม อาหารอีสานบ้านๆนะครับ ตลาดนี้ตลาดสด ตลาดสดกุดบากครับ เป็นตลาดเทศบาลครับผม ส่วนมากก็สิมีแต่อาหารพื้นเมืองครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งย่างเบิ่งเด้อครับผม ครับก็สิ เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดสกลนครครับผม นี่ก็แม่ค้าแม่ขาย นี่ สิพามาชมตลาดสดกุดบากครับผม
ไปรอรถสก้อนมีหยังเป็นตาแซ่บ
อันนี้แมงกีช่อนนะครับ แมงกิลอครับ ผู้ใดสนใจอยากกินอาหารป่าอาหารพื้นเมือง ก็มาเที่ยวมาชมได้ครับผ่านมาแถวจังหวัดสกลนคร ผ่านมาอำเภอกุดบากครับมีอาหารพื้นเมือง หลากหลายชนิดครับมีกับทุกชนิดครับผม นี่ครับ มีแม่ค้าสาวๆสวยๆก็มีครับ มีอาหารหลากหลายครับส่วนมากเป็นของป่าครับผม ดอกบัวหลวงก็ยังมีอยู่เด้อครับผมแถวนี้ครับ อ่า อันนี้แม่ค้านี่เพิ่นขายดอกไม้ประจำครับ ขายของป่าทุกชนิดครับ อาหารพื้นเมืองครับผม ครับ ข้าวเมาก็มีครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็มีครับ ของหวานก็มีครับผม นี่ครับซุ้มดอกไม้ครับ เจ้านี้เพิ่นสิขาย อาหารป่าอาหารพื้นเมืองแล้วก็เป็นร้านดอกไม้ครับผม ขายดอกไม้ดอกไข่ นี่เป็นตลาดสดกุดบากด้วยครับผม อืมมีของแปลกๆก็มีครับส่วนมาก มีของป่า ของพื้นเมืองครับผม ครับอันนี้ก็เป็นกล้วยครับ กล้วยปีนี้ถือครับผม ไปขายราคา หวีละยี่สิบห้าบาทครับผม ซื้อถือเลยครับพี่น้องเด้อ สิพาไปชมกันครับผม อ่า นี่หวายก็มีครับต้นหวายครับอันนี้หวาย หวายนี่มัดละร้อยครับเนี่ย หวายมัดละร้อยครับนี่กล้วยครับถูกๆครับผม นี่ของกินหลากหลายครับ
แม่ค้าก็ใจดี
มีกบมีเขียด
แม่ค้าก็ใจดี
อันนี้ขายถุงเท่าไรครับนี่เอิ้นเอิ้นเขียดยังครับนี่
ละห้าสิบจ้ะเขียดแม่หนาวเขียดบักหนาว
เขียดแม่หนาวครับเพิ่นว่าเพิ่นแม่ค้าว่าขายถุงละห้าสิบ ครับผม
ไปมาโฆษณากระปูให้แน่เนี่ย
โอ้อันนี้มาเบิ่งปูเด้อครับพี่น้องเนี่ย
จะเรียกมาเรียกมาหาว่าเรียกว่า
อันนี้ปูปูนาครับผม
อย่าให้กัดมือเด้อจ้ากัดมือละเจ็บ
อ๋อนี่ครับ ปูนาปูหินบ่ครับนี่ปูนาอย่างเดียววะ
หน้าจ้า
นี่ปูนาครับปูกำแพงเพชรก็มีครับเห็นบ่ครับ กล้ามใหญ่ๆแดงๆครับ อันนี้ที่ผมกำลังเลี้ยงอยู่ครับนี่ ผมกำลังเฮ็ดฟาร์มอยู่นี่แม่ค้าเพิ่นไปเอามาจากนาครับผม อันนี้ขายถุงเท่าใดครับนี่
ขายโลละเจ็ดสิบจ้า
อันนี้มันขายโลละเจ็ดสิบบาทครับ
เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ห้าสิบ
นี่ครับสนใจมาตลาดสดกดบากกับแม่ค้าคนสวยเด้อครับนี่
สวยค่ะ
สวยไปหมดเด้อครับเนี่ย
สวยไปหมดค่ะ
เอิ้นสวยเอิ้นสวยอิ่มสวยเต็มตัวนี้
ครับผม อันนี้เพื่อนก็ มากินอาหารแบบวิถีบ้านๆเนาะครับผม
อันนี้ YouTube ช่องไหนคะ
ปูปลา ช่องกิ๊กโกโก้ครับผม
โอ้ยปิ้งมื้อเช้าอันนี้ให้อีนางนะ
เป็นช่องใหม่ครับ
ปิ้งให้อีนางมื้อเช้านี่ประกวด กินว่าสัน
นี่ก็วิถีบ้านๆเนาะครับผม
มันมันเด็มันมัน มันจะจำดอกมันมันเฮ็ดเอาเอง
วิถีชีวิตบ้านเนาะครับกินอยู่แบบ บ้านเรานะครับ
เดี๋ยวได้เบอร์ได้ปิ้งปูขึ้นนะคะ
ไก่บ้านไก่ป่าก็มีครับผม อันนี้ไก่บ้านนะครับอันนี้นี่ ไก่ดำก็มีครับไก่ดำนี่ขายโตเท่าใดครับนี่ เนี่ยไก่ดำก็โตถูกๆครับ ตัวตัวละร้อยสามสิบครับผม สิพามาเบิ่งนะครับอาหาร ส่วนมากก็มีอาหารป่าอาหารพื้นเมืองครับผม มีแม่ค้าก็ น่ารักน่ารักครับผม อ่า สิพามาเบิ่งเด้อครับ
เขียนแม่หนาว
ครับ
เขียดบักนาว
นี่ครับอาหารปลาครับผม อันนี้เป็นเขียดเป็นปูนาครับผม นี่เพิ่งใส่ถุงขายถุงละจักบาทครับเนี่ยปูเนี่ย
อิหยังปูหน้าบ่
ปูนา
ปูหน้าบ่สามสิบบาทถุงเดียวอันนี้
อ่าปูนาถุงละสามสิบบาทนี่ครับนี่ แวะมาสกลนครแวะมาอำเภอกุดบากก็อย่าลืมมาสนับสนุน แม่ค้าตลาดสดเด้อครับ
มักถั่วแน่ถั่วปิ้งกับบ่อืดว่าซั่นดอก
แม่ค้าก็มีแต่คนเป็นตาฮักตาฮักละเบอ อืม อันนี้เวลาใกล้เที่ยงก็สิมี ไทบ้านเฮาชุมชนแถวนี้ก็เข้ามาซื้ออาหารครับผม
สิบบาท
ครับ อาหารพื้นบ้านห้างครับ หน้าหนาวนี่กินปลาปิ้งนี่แซ่บแซ่บแม่นบ่ครับแม่ค้า แม่ค้าก็กำลังขมักเขม้นในการปิ้งย่างครับ ไว้รอลูกค้าที่มาตอนเที่ยงนี่ครับผม
ค่ะจะลูกค้ามาเด้อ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 
ถ้าแวะมาสกลนครก็อย่าลืมมาแวะอำเภอกุดบากเด้อครับ มาซอยซื้อซอยหยังกันครับผม ย่างปูนาครับ นี่ครับย่างให้เห็นสดๆเลยครับนี่ครับ สดครับ ปูกำแพงเพชรครับผม ขายไม้จักบาทครับนี่
ไม้ละยี่สิบจ้า
ไม้ละยี่สิบบาทเองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อครับ พาชมตลาดสดกุดบากครับผมสวัสดีครับ